กูซื้อเลขก็บ่ถือเป็นนอนมึงนี่ล่ะบอกกูอะ
เป็นหยัง
มึงบอกกู
บ่มันก็สิซื้ออะไรหยังกันมึงไม่อยากซื้อ
บ่ซื้อจังไหนขันบ่ซื้อถ้ามันออกตัว
เจ้าของอยากซื้อเอง
ได้ยินมาตั้งแต่อย่ามาซอกูบัดเนี่ย
หรือ กูบอกพ่อกูตัว
แต่บ่กอกมาหกขาหกขา
กูบอกพ่อกูมึงเสียกอยากซื้อเจ้าของอยากซื้อเองเลย
กูย่านมันออกขันกูสิบ่ซื้อ
นั่นละ นั่นละมันเป็นสั่นละ
มึงเนี่ย
มึง
ได้ยินมากูบอกว่าจะมาซอมาซอ
บ่ชอบ
ซื้อผู้เดียวโลด
กูบอกพ่อกู กูบอกพ่อกู
บอกแต่มึงละหูกูได้ยิน
นั่นละมึงมักเองเลขอ่ะเขาบอกอีหยังสลอจากซื้อรถ
บ่ซื้อจังไดถ้ามันออกเด้อขันถ้ามันออกมามึงก็นั่น
ก็จ้างแล้ว
กูบอกมึงคือบ่ซื้อ
เออ
ตัวว่ากูอะ
เออก็นั่นละถึงกับอย่าไปนั่นอย่าไป ซีเรียส ขันมันถือกันว่ายากหรอกบอกก็ถือบ่บอกก็ถือ
มันก็ เป็นจังซี่แล้วมันถือบ่หันนี่มึงว่า
ก็ถือก็เฮ็ดจังไหนหรอกนี่แหละ
รอกูเสียเงินเสียคำ
มึงเรียนสิเฮ้ย เอ้ย
กู
ขันมาถือเขามึงแลไปมึงมักมึงซื้อเองอ่ะ
กูอดแล้วกูอดแล้วกูบ่ว่าสิซื้อจักเสียเลี้ยงเรียก
เจ้าของมักเจ้าของซื้อเองไม่จำให้เขา
โอ้
เอาจักไปเลยอ่ะ
แม่ง
พ่อดีใจเนี่ย
ผีปอบ
ห่วย ขันเอาให้กินนะว่าปอบมาผี
มา เอาจังซี่มากูกินกับใครก็บอกเลขเด้
ห่วยก็ให้กินทุกสี่ตัว เฮ้ย เฮ็ดเหี้ยเฮ็ดหยังล่ะ
จังซี่แล้วมันใครก็บอกเลขมันได้กินซื้อเลขกันมันบ่ได้กิน
เฮ็ดเหี้ยเฮ็ดหยังนี่
บ่ได้กิน จังซี่ได้กินนั่นเด้
ไอ้รถมึงมักเจ้าของมักซื้อเจ้าของมักเสีย มาจมให้เขา สาเขาเบาทุกพวกเขา
กระจางแม่มตัวเฮ้ย บ่ถือกับบ่เป็นหยังดอก มัน
จัง
เฮาบ่ได้เอาขันมันงุ้มไว้
อืม
เออ
จังได้แล้วมึงมาบ้ากูเงียบเงียบยังงานบ่ถือกัน
เอา มัน
คนก็กูบอกอย่าผิด
มันเป็นจังซั่นล่ะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันของธรรมดา บ่ถือกันเป็นบ่เป็นหยังของธรรมดาของธรรมดา
มันสั่นด้วย เออ มันถือมันบ่ยากเด้
เออเออบ่ยากดอกคันมันถือเอออืมแล้วกัน
บ่บอก